สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอกะหล่ำปลีผัดปลาเค็มหมูสับ ทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยอร่อยแน่นอนครับ เครื่องปรุงรสเรารวมไว้ในถ้วยเดียวกันเพื่อความสะดวก วัตถุดิบหลักก็ตามนี้นะครับ เริ่มลงมือกันเลยครับ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไป ทอดปลาเค็มให้หอมเหลืองแล้วตักขึ้นพักไว้ยีให้ละเอียด กระทะใบเดิมเทน้ำมันออกเหลือไว้นิดหน่อย ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอม ใส่หมูสับ ยีให้กระจายกันนะครับ พอหมูใกล้สุกใส่กะหล่ำปลีลงไป ผัดไปเรื่อยๆครับ จนผักเริ่มสลด ปรุงรสด้วยน้ำปรุงที่เราเตรียมไว้แล้ว มีส่วนผสมของน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายและน้ำเปล่าครับ ผัดคลุกเคล้ากันสักครู่ ก็ใส่ปลาเค็มที่เราทอดไว้แล้วลงไปครับ ผัดต่อไปให้รสชาติของปลาเค็มซึมซาบเข้าไปในเนื้อผัก ชิมรสชาติจนพอใจ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ